สวัสดีครับ สวัสดีแอดมินทุกๆท่านและเพื่อนๆสมาชิกทุกๆกลุ่มครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สิบเอ็ด เดือน แปด ปี หกสาม ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ขออนุญาตแอดมินทุกๆท่านครับผม มื้อนี้ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มาเปิดขายหุ่นยางนกกวักครับผม เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้ากันเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับหุ่นยางนกกวักหนึ่งตัวครับผม ราคา สามร้อย บาทครับผม ราคา สามร้อย บาท ค่าจัดส่งด่วน หกสิบ บาท นี่ฮะก็มีบริการ เก็บปลายทางหรือว่าแบบโอนครับผมอยู่ที่ความสะดวกของลูกค้า นี่ฮะเบ็ดเสร็จแล้วก็รอชำระเงินอยู่ สามร้อยหกสิบ บาทครับผม นี่ครับ เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมในวันที่ สิบเอ็ด เดือน แปด ปี หกสาม รายละเอียดสินค้าเนื้องานก็ตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับผม นี่ครับ เป็นหุ่นยางนกกวักครับผม ตัวละ สามร้อย บาทค่าจัดส่งด่วน หกสิบ บาทครับผมมีบริการ สอง แบบ มีบริการเก็บปลายทางหรือว่าโอนลูกค้าก็ เลือกได้ครับผมอยู่ที่ความสะดวกของลูกค้าก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆครับผมสนใจก็ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับนี่ครับเป็นรายละเอียด เนื้องาน นี่ฮะในวันที่แปด ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน แปด ปี หกสาม ครับผม รายละเอียดก่อนจัดส่งครับผม นี่ครับหุ่นยางนกกวักสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมสวัสดีครับ